เป็นพลังงานของคนที่จะพบรักแท้ เป็นพลังงานของคนที่กำลังจะได้เจอรักแท้ที่มันจะเข้ามาเร็วๆนี้ค่ะ คุณคะ นี่คือช่วงเวลาจังหวะเวลาที่คุณรอคอยมานานมาก แล้วก็เป็นเวลาที่เหมาะสมที่คุณจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอความรักทางโลกออนไลน์ หรือจะมีการเดินทางมาหาจากคนที่อยู่ไกลกัน หรือคนที่อยู่ต่างแดนต่างชาติต่างศาสนา เขาจะเดินทางมาหาคุณความรักครั้งนี้บอกเลยว่า มันจะเป็นความรักครั้งสุดท้ายของคุณค่ะ <laughs> ตื่นเต้นมากทุกคนคลิปวันนี้สามคลิปคือมีแต่เรื่องให้แม่หมอตื่นเต้นอ่ะนี่คือการเดินทางของเขาเขากำลังเดินทางมาหาคุณ คุณจะได้เจอกับใครคนหนึ่งที่เป็นลักษณะของคนโสด คนรักอิสระมากๆ เป็นคนเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเมตตาต่อตัวเองมากๆ ไปที่ไหนมีคนแอบรักแอบชอบเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้ เป็นคนที่ชอบการท่องเที่ยวเดินทางได้ แต่เป็นคนที่รักอิสระมากๆ หน้าตาดีนะคะ แล้วก็ไม่เหมือนใคร คนคนนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก ทันทีทันใดที่คุณเห็นเขา คุณจะรู้สึกแบบมีกฎแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาเข้าหากันโดยแบบบังเอิญ เข้าหากันด้วยความแปลกประหลาด อ่า ส่วนตัวคุณเองนะคะ ยังมีกำแพงเนาะในในเรื่องของกำแพงในเรื่องของอดีตอะไรแบบนี้เนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้ยังแก้ไขได้ อันนี้แก้ไขได้ แต่ที่หมออยากบอกคือคุณจะได้เจอรักแท้เร็วๆนี้โห เข้ามาด้วยความร้อนแรง เข้ามาด้วยความแบบเสน่หา เข้ามาด้วยแบบความลุ่มหลงมัวเมาอ่ะ บอกเลยว่าถ้าคุณเจอเขานะ เขาจะรักคุณแบบหัวปักหัวปำ เขาจะลุ่มหลงคุณชนิดที่แบบว่าลืมตาไม่ไม่ขึ้น หรือแบบว่าชนิดที่แบบว่าต้องติดคุณติดงอมแงมอ่ะ ติดเหมือนติดเหล้าอ่ะ แบบนั้นเลย ไพ่ Devil คือไพ่ความลุ่มหลงมัวเมาเกินเหตุ เกินความผิดปกติ เกินธรรมชาติ เออ แล้วเขาคนนี้นะคะ ให้หมอเห็นถึงความที่เขาแบบมีความทะเยทะเยอทะยาน ไม่ว่าคุณจะมีกำแพงสูงแค่ไหนเขาก็จะไม่สนค่ะ เขาจะพังทลายกำแพงคุณ คุณจะเจออดีตที่ไม่ดีอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมา เขาไม่สนใจ แต่เขาจะทำลายกำแพงคุณทุกอย่าง เพื่อจะได้เข้ามาจีบคุณ เพราะเขาคนนี้คือเนื้อคู่คือคู่แท้ <laughs> คุณเขาคือเนื้อเนื้อคู่แท้ของคุณอย่างแน่นอน คุณเห็นไหม ตามหัวข้อเลยว่าคุณกำลังเจอกำลังจะได้เจอกับรักแท้ แล้วเขาคนนี้ก็เป็นคู่แท้ของคุณนะ เป็นเนื้อคู่กันนะ มันคือเนื้อคู่พลังงานเนื้อคู่ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน ต่างฝ่ายต่างคนที่รู้สึกว่าทันทีทันใดที่คุณเจอกับเขาอ่ะ คุณรู้สึกแบบตื่นเต้นใจมันเต้นตุบตับ เขาเองก็รู้สึกแบบแบบทำไมมันเต้นแบบนี้ ทำไมไม่เคยเต้นแบบนี้กับใครมาก่อนเลย ทำไมเป็นความรักที่มันแบบ มีความร้อน มันมีความแบบตื่นเต้น มันมีความแบบแปลกประหลาดที่ไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้กับคนอื่นมาก่อนเลย แต่มันเกิดขึ้นกับคุณ คุณเองก็เจอเขาแล้วคุณก็ลืมเขาไม่ลงเลยตั้งแต่ครั้งแรกคุณเจอเขา คุณเอาเรื่องเขาออกจากหัวสมองคุณไม่ได้ เขาเองก็เช่นเดียวกันเอาเรื่องคุณไปแอบไปคิดไปฝัน แล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะลืมคุณได้เลยจนกระทั่งนะคะ มีช่วงจังหวะเวลาที่คุณกับเขาห่างกัน แล้วก็ได้กลับมา union กันกลับมาอยู่ด้วยกัน แล้วกลับมารอบนี้เขาจะมาเพราะความมั่นคงมาเพราะการจริงจังนะคะ อยากให้คุณกับเขาเนี่ยอยู่ด้วยกันนะคะ ตลอดไปนี่คือรักครั้งสุดท้ายของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าบังเอิญนะ ไม่มีคำว่าบังเอิญใครที่ผ่านมาเห็นคลิป random คลิปนี้นะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมาเจอคลิปนี้ เพราะฉะนั้นก็น้อมรับคำทำนายที่ดีนี้กันไปได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ หมอมีการจัดพิธีกรรมนะคะ บูชาไฟเนาะเป็นการขอพรอัญเชิญเทพต่างๆนะคะ ลงมาเป็นสักขีพยานนะคะ ในการทำพิธีกรรมครั้งนี้ และวันนี้แม่หมอก็ได้นั่งอยู่กับพราหมณ์นะคะ What's your name?
My name is Saurabh Mishra.
Ah, so I uh, I want to know uh, how it good and the after do this like uh, people the they have the black magic, they can come and they can clean or something like this.
Uh, Black Magic Clean uh, Tham Kali.
อือฮึกาลีพิธีพิธีกรรมของกาลีเนี่ยคือพราหมณ์แกบอกว่าสามารถช่วยให้สำหรับคนที่โดนคุณไสยมนต์ดำหรือว่าดวงของเราโดนปิดมานานแล้วทำอะไรไม่ราบรื่นเลย ไม่เคยสมหวังในเรื่องของความรัก หรือมีอะไรติดติดติดขัดขัดตลอดเลย ต้องเข้าร่วมพิธีกรรมนี้เพราะว่าเอ่อทางพราหมณ์เนี่ยท่านจะทำการบูชาพระแม่กาลี like because เอ่อพระแม่กาลีอะทางฮินดูเรามีความเชื่อว่าจะช่วยขจัดนะคะ สิ่งอัปมงคลออกไปจากชีวิตให้มันมอดไหม้ไปกับกองไฟ like with the fire.
Five.
Yeah, and uh, something more when the people do after have the lucky.
Lucky Lucky Tham Papi Ganesh Lakshmi.
Mm, what what the they have the people have about the
Papi Ganesh uh, Papi Ganesh hi happy happy.
อ๋อให้มีความสุขเยอะ
ใช่ happy แล้วก็ Lakshmi หายเงิน
ๆให้เงินพระแม่ลักษมีก็จะช่วยเรื่องของการเงิน
ใช่
พระพิฆเนศก็จะทำให้เรามีความสุขเยอะๆ มีกินมีใช้ไม่มีที่สิ้นสุด right, healthy, right?
Right
And พระแม่ลักษมี
right.
is help for love because Thai people they think the if you บูชาพระแม่ลักษมี you you have the good love, good luck about love.
Love uh, love is uh, Narayan.
อ๋อพระนารายณ์
Narayan แล้วก็ Narayan แล้วก็ Shiva
อ๋อพระศิวะ
แล้วก็แล้วก็ Krishna รู้จักไหม Krishna
กฤษณะ I รู้จัก แต่ว่าพระศิวะคือ they help about love.
Yes.
อ๋อ because Thai people think ลักษมี help the love, no?
Uh, India India เขตสมุทร
อืม
อยู่อ่าวแต่งงาน
ระยะ
แล้วก็ไหว้ศิวะ
อืม
เข้าใจอ่าไหว้นารายณ์
นาร พระนารายณ์กับพระศิวะช่วยเรื่องของการงาน
ใช่ใช่
โอเค การงานให้ปัง มูยังไงให้ปัง มูให้เลิศต้องไหว้พระศิวะนะคะ เพราะฉะนั้นสายมูนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดกับพิธีกรรมที่หมอจะจัดขึ้นในวันที่ แปด มิถุนาคมนี้นะคะ ใครที่ไม่สามารถเข้าร่วมพิธีกรรมได้ยังสามารถฝากรายชื่อออนไลน์นะคะ กับแม่หมอได้เลยเนาะ โดยตรงค่าครูก็จะเท่ากันกับคนที่เข้าร่วมพิธีกรรม ค่าครูอยู่ที่คนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถูกมาก สามารถมาได้นะ และแม่หมอตั้งใจพาพราหมณ์นะคะ จากประเทศอินเดียโดยตรงมาทำพิธีกรรมครั้งนี้ อันศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้ เพราะฉะนั้นสายมูห้ามพลาด ใครที่อยากเปิดดวงการเงินการงานความรักขอพรสิ่งต่างๆ ให้มันเป็นจริงนะคะ ต้องเข้าร่วมพิธีกรรมนี้ เพราะว่าหนึ่งปีจะจัดแค่หนึ่งครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นพราหมณ์เนี่ยเขาจะมีความแบบชำนาญเนาะ
Very long time.
Long time อ๋อเป็นเป็นพิธีกรรมที่ยาวนานมากมากกว่า สองร้อย ปีนานมากนะคะ ในพิธีกรรมบูชาไฟ ซึ่งมีความเชื่อว่าใครได้เข้าร่วมพิธีกรรมนี้มันจะช่วยล้างเสียมงคลให้มันเผามอดไหม้ไปกับกองไฟ แล้วก็ยังเสริมความสิริมงคลนะคะ เราอยากขอพรเราอยากเปิดดวงเรื่องการเงินการงานความรักเนี่ยเหมาะมากเลยที่เราจะทำพิธีกรรมในครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสายมูห้ามพลาดนะคะ ใครที่อยากจองคิวสามารถนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง ไลน์ นะคะ กับแม่หมอได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และรับรองว่าเราจะได้มูยังไงให้ปังมูยังไงให้เลิศหลังจากที่ดาวราหูย้ายครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ